ทอทงไงครับ ตกทงเนาะทอทงคนนิยมฝอฝา ทนทาน พอพานวางตั้งเออสำหรับกลางใบต่อไป สี หนวดยาว ต่อไปสอฤาษีลอลิงแล้วก็ วอแหวนทำไงครับกันแน่เลย <laughs> เออวอแหวนที่อ๋อหอหีบเนาะแล้วแต่ใครจะไปทำท่าอะไรก็ได้นะครับต่อไป รอจุฬา ทำไงครับรอจุฬา จักว่าวด้วยนะ จักสูงเนาะห้างจักต่ำเนาะฝา งองู อ่ะ ชิงตีดังจอ จอโซ่ล่ามที่ เข้ามาลองอ่ะ เดินย่อง อ่ะ อ่ะ อ่ะ
นี้ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือ ผู้เลี้ยงดูเด็กต้องมีคุณสมบัติ ต้องผ่านการอบรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามกฎสถานรับเลี้ยงเด็ก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนสาธิตละอองอุทิศ สาขาลำปาง
สาม นางดวงใจ แสนชัยรัง สี่สิบสี่ นางสาวสุวนันท์ กาหลง สี่สิบห้า นางณัฐยา จริยา สิบ นางวราภรณ์ พรหมจาก สิบเอ็ด นางประวร ชัยอินตา ยี่สิบสี่ นางกุญชลี วงศ์บุตร ยี่สิบห้า นางมานี สิริเพชรปานี ยี่สิบหก นางสาวพิรงรอง ดวงอินตา ยี่สิบเจ็ด นาง
ษาแนวทาง ธรรมชาติของเด็กธรรมชาติของเป็นรูปหมู เทเข้าไปในแบบพิมพ์ที่ออกมาเป็นรูปพระพุทธรูปมันก็ออกมาเป็นพระพุทธรูป ใส่รถมาละ ข้าวก็ยัดปากขอโทษนะครับคือเด็กมันยังไม่ตื่นนะ พอใส่ปากนี้ก็ดูดแช่แข็งเอาไว้ฝากครูเอาไว้ให้เอา อุ่น ก็มาเจอแม่พิมพ์ที่เป็นยักษ์ แต่ถ้าหากว่าครูที่มีความรักเด็กจริงๆ ไม่ได้ทำเพื่ออาชีพไม่นั้นเลย ท่านลองคิดเถอะ สมัยท่านเป็นเด็กนะท่านจะดู ทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน เรียนท่านนะครับว่าทุกอิริยาบถของท่าน คือแม่แบบของเด็ก
หนูยังไม่แจกลูกเดี๋ยวจะวุ่นวายยังไม่แจกเพราะยังไม่กลับลูกยังไม่แจก